รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เบิร์ด วุฒเบิร์ดไปกินส้มตำกันปะ
ได้ครับ
ครับ ได้
ไงเบิร์ดอร่อยไหม
อร่อยครับ แต่มันไม่ค่อยนัว
อยากนัวไหมล่ะ
ต้องทำไงครับ
เดี๋ยวพี่ทำให้ นี่ ใช้ปลาร้าครัวไทย ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะใส่นิดเดียว แล้วก็คลุกๆหน่อย อ่ะไหนชิมใหม่สิ เป็นไง นัวไหม
นัวครับ
เบิร์ดมาพี่ป้อนมา
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมกินเองได้
เฮ้ยไม่เป็นไรป้อนได้ เฮ้ย เฮ้ย กินกินเลอะปากจังเลย
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวผมเช็ดเองได้ เป็นไรอ่ะ วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานเลย
มึงก็พอจะรู้ปะวะว่ากูรู้สึกยังไง
เออ รู้ กูขอโทษ
เออเออคราวหลังก็อย่าทำอีก
ครับ
ไปทำงานได้แล้ว
เบิร์ดขอคุยด้วยหน่อยดิ
ครับ
เบิร์ด มีอะไรอยากจะบอกพี่ป่ะ
อืม ไม่มีครับ
โอเค ไม่มีก็ไม่มี ไปทำงานเถอะ
ครับ